สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องลูกหลานที่ติดตามช่องของ New ชัยพฤกษ์ ยังมีเวลานะครับมาเย็นแล้วแต่ยังไม่ได้กลับไปที่พัก อีกแห่งหนึ่งก็เลย จับ ปลาหางยาว ที่ตั้งใจว่าจะพรุ่งนี้จะ เอารัดกันนะครับนะเป็นการอินบีดกันนะครับมันเป็นปลาคอกเดียวกันนะครับนะ ปลาหางยาวตัวนี้เกิดลูกเป็นลูกของ แม่เป็นตระกูลโค้ยเป็นนีโม่อะไรนะครับมาแล้วเป็นพ่อเป็นหางยาว เนี่ยนะครับพอผมผสมพันธุ์มาลูกมันเป็นแบบนี้นะครับนะมัน ก็ได้หลายตัวหลากหลายสีอยู่นะครับนะแต่ตัวสวยๆก็ เด็กๆเขาเอาไปขับคิชกูฏกันหมดแล้วเขาไปที่จันทบุรีนะครับนะ เอาไปตลาดนัดมั่งไป โรงเรียนใกล้โรงเรียนบ้างก็ พอ ขยับขยายได้นะครับนะเด็กๆทางนู้นเขาชอบปลาหางยาวกัน ผมก็เลยเมื่อวานนี้ผมก็เอาลงรัดกันได้ไข่แล้วครับหางยาวคู่หนึ่งก็ วันนี้เปลี่ยนน้ำทั้งหมดก็เจอตัวนี้อีกตัวนะครับนะอยู่ใน เนี่ยเห็นตัวเมียก็เลยนึกอยาก เอาเราน่าจะคิดว่าน่าจะผสมพันธุ์มันไว้นะครับนะหลายๆตัวมันก็จะ ได้มีปลาหางยาวไว้ดูเล่นนะครับนะ ในความคิดของผมปลาหางยาวกับปลาหางสั้นผมก็เลี้ยงคล้ายๆกันนะครับนะ ถ้าเราลงรัดแล้วได้ไข่ได้ลูก เราเลี้ยงในกะละมังสักระยะหนึ่งพอคิดว่ามันจะกัดหางกัด เครื่องกัดครีบกันเราก็เอาขึ้นมาใส่แก้วขุนนะครับนะมา ใส่แก้ว ใส่ขวด ขนาดลิตรนะครับนะก็เลี้ยงไว้สักระยะหนึ่งพอเปลี่ยนน้ำสัก2 ครั้ง 3 ครั้งเราก็เอามาใส่ ขวดน้ำขนาด5 ลิตรนะครับนะก็เลี้ยงจนโตเอาจนไปขายได้นั่นแหละครับนะ ก็เลี้ยงคล้ายๆกันนะครับนะ มันจะยุ่งยากกว่ากันตรงที่ว่าเราก็ต้อง เอามันออกเหมือนกันนะครับนะปลาหางสั้นก็เอาออกถึงเวลา เพราะปลาหางยาวผมว่าถ้าเลี้ยงหลายๆสีมันก็จะ มีสิ่งแปลกใหม่เกิดขึ้นครับเราดูนะครับปลาคอกเดียวกัน ตัวเมียมันเป็นสีแบบนี้นะครับนะ แล้วพอมาอินบีดเข้ามากันอีกทีเอาตัวนี้กับตัวผู้กับตัวเมียคู่นี้เข้ากัน ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่ามันลูกมันมาจะเป็นยังไง คู่นี้ผมซื้อมาจากตลาดก็พ่อแม่มานะครับนะตัวละ60 บาท ก็ได้ลูกเยอะอยู่ครับนะสวยๆก็เขาไปจันทบุรีหมดแล้วครับนะตัวนี้มันหลงสำรวจ หลงหูหลงตาเขาหรือเขาไม่ชอบก็ไม่รู้ครับผมก็เลยเอามาถ่ายภาพดู ก็ ไว้ถ้าเกิดผสมพันธุ์ติดแล้วถ้าได้ ลูกได้ อะไรเลี้ยงมันรอดก็ผมก็ว่าจะเอามาถ่ายภาพให้ดูนะครับนะ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบปลาหางยาวหรือว่า copper ผมเอา copper ผสมกับ พวกกาแล็กซี่พวกนิโม ได้ละ8คอกได้ลูกนะครับนะยังแต่มันเขายังเล็กอยู่ ยังไม่สามารถถ่ายภาพให้มันยังไม่สวยนะครับนะ ไว้ถ้ามันโต สักระยะหนึ่งผมก็จะเอามาแบ่งมา ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องที่ว่า ชอบปลาราคาถูกๆก็มาแบ่งปันไปนะครับนะ ผมไม่ได้ ตลาดนัดหรือข้างโรงเรียนปล่อยเด็กๆก็ไม่ได้ลูกๆเขาก็ไม่ได้ปล่อยแพนะครับนะปล่อยตัวละ100บ้างตัวละ60บ้าง50บ้าง ก็แบ่งปันกันไปเลี้ยง เพื่อนฝูงท่านใดชอบก็ ทัก แชทมานะครับ คุยกัน ยินดีบริการถึงที่ เป็นของ ถูก หาง่ายนะครับนะ รับประกัน ตายระหว่างทางก็ ยินดีคืนเงิน หรืออยากจะเปลี่ยนปลาตัวใหม่ก็คุยกันได้นะครับนะ ไม่เป็นไร จะซื้อหาก็ได้นะครับนะไม่ซื้อหาก็ไม่เป็นไรคุยกันได้พูดเล่นกัน ทักทายปัญหาคุยกันเล่นกันยืนยันตัวตนว่าเรายังอยู่ในวงการปลากัดนะครับนะเพราะ ผมคิดว่าเราไม่มีชื่อเสียงไม่มีฝีมือการที่จะเอาปลาออกไป ขายออกทางนี้ ปลาไม่สวยนี่มันเราจะสู้บรรดาอาจารย์ กูรูท่านที่เขาทำมาหลายๆปีไม่ได้ครับนะเพราะเราไม่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แพงๆก็มีแต่ปลาแบบนี้แหละครับมาถูกๆลืมไปผมเอาธงชาติมาจากทางใต้ของอาจารย์กฤษดา ตอนนี้ออกสีสวยแล้วครับนะยังไม่ได้ลูกๆยังไม่ได้ถ่ายภาพครับนะก็ได้สัก เหลือไม่ถึง100แล้วครับนะที่แรกก็ได้เป็นร้อยนะครับมาพอเลี้ยงไปมันหายไปไหนบุญไม่รู้ครับ จับแม่ออกไปก่อนจับพ่อตามหลังที่นี่ก็เหลือลูกก็อยู่กันตามยถากรรม ก็ เป็นสีธงชาติ ประมาณ10ตัวแล้วนะครับนะนอกนั้นก็เป็นสีเขียวบ้างสีอะไรบ้างเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะจับเขาให้ขยายอีกสักนิดจะจับเขามาถ่ายภาพอวดๆดูครับว่าธงชาติก็มีนะครับนะ ที่เยอะก็คือ copper แต่ผมก็เอา copper ผสมกับ พวก multi พวกนีโม่พวก koi star วันนี้เยอะแล้วนะครับนะได้ประมาณ 300-400 ตัวแล้วไว้ให้โตก่อนเดี๋ยวก็จะเอามาถ่ายภาพให้ชม วันนี้ก็ต้องกราบลาไปเพียงเท่านี้นะครับโอ้5 นาที 6 นาทีแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโอ้ยลิ้นพันกัน ครับ สวัสดีครับผม